นี่ครับผมขี่ดาวไปแล้วนะครับ โอ้โหผม ผมว่าจะไปชนใครครับ ไปชนไอ้นี่ดีกว่าครับ โอ้โหมันต้องระเบิด เลี้ยวกลับมาเหมือนเดิมครับ โอ้โหนึกว่าจะตกแมปไปแล้ว โอ้โหพุ่งชนปูมเต็มคาราเบล บะไลบา ปูดลำแสงพิฆาตอ้าวลองหนดีอ้าวกูเก็บเรียงตัวเลยมึง นี่ไง เออโดน ออกไปรถตุ๊กตุ๊กปุ้มเต็มคาราเบล เต้นไปเต้นไปหนึ่งโจ๊ะเต้นไปหนึ่งโจ๊ะเนาะนี่ double kill เออไม่ใช่ one kill ก็เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมพีท วันนี้คุณอยู่กับผม ใน Roblox map สุ่มอาวุธนะครับผมขอตั้งชื่อว่าสุ่มอาวุธก็แล้วกันครับวุธไม่ให้เราต่อสู้กับ ผู้คนนะครับ ฆ่ามันให้หมดนะครับโอเคมาจังหวะนี้ครับผมขี่ดาวไปแล้วนะครับโอ้โหผมผมว่าจะไปชนใครครับไปชนไอ้นี่ดีกว่าครับโอ้โหมันต้องระเบิด เฮ้ย ผมควบคุมมันไม่ได้นะครับโอ้โหผม เลี้ยวกลับมาเหมือนเดิมครับโอ้โหนึกว่าจะตกแมปไปแล้วโอ้โหพุ่งชนปูมเต็มคาราเบล บะไลบา ปูดลำแสงไม่คาดโอ้โหเออลำแสงไม่คาดมาหนึ่งทีแต่ก็ไม่โดนนะครับโอ้โหเอาใหม่ บะไลบาปูมโอ้โหนี่ต้องใส่ดาว ขี่ชนแม่งปูมเต็มคาราเบล ต้องวิ่งแบบนินจา ผมต้องวิ่งแบบนินจาเพื่อหนีก่อนนะครับ ปาดเอาใจ ป่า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 ดาวกระจายน้องป่าดาวกระจายดาวกระจายโอ้โห จ้า จ้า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  จ้าจ้าเฮ้ยจับผมเหวี่ยงทุกคนโอ้โหเหวี่ยงไปอย่างไกลเลยหน่อยเนี่ยไอ้นี่ขี่รถถังไปจัดการ เฮ้ยมันเหวี่ยงมันจับผมเหวี่ยงแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย ผมตายแล้วโอ้โหอะไรวะ ทำไมอ้าวดาบลงหนนี่คือดาบลงหนนะครับโอ้โห นี่ก็คืออะไรทุกคนมือผมจะสร้างกำแพง เหรอมั้ง เฮ้ย แม่งอย่างเท่ทุกคน นี่ไง นี่เคยมันสร้างอะไรวะโอ้อ้าวลองหนดิอ้าวกูเก็บเรียงตัวเลยมึง นี่ไง เออโดนบอกเลยว่าเต็มคาราเบลนี่มันเริ่มมีคนมาแล้วนี่ฟัน ชา เฮ้ยชาเฮ้ยผมจับเพื่อน ผมจับเพื่อนทุ่มเฮ้ยทุ่มอีกแล้วชาหัวขาดไอ้น้องเออ เออเอ้ยอะไรวะ มันตาลายไปหมดเลยนะครับผมไม่เห็นอะไรเลยอะ ทุบไปหนึ่งทีปุ้มเต็มคาราเบลอืมมามาดิ มาดิมันมวยไอ้น้องเอ้ย เอ้ย เอ้ยปุ้มเต็มคาราเบลเออเออแตกหนึ่งสวยพี่สวยเออ กูก็แตกเหมือนกัน โอ้โห คนเริ่มท้าโถมเข้ามามันเริ่มจะสู้ยากมากขึ้นอุ้ย คน นี่โหดเลยนะครับทุกคนมันทุ่มได้นะครับ ออกไปรถตุ๊กตุ๊กปุ้มเต็มคาราเบล เอออ่านหนังสือ ปุ้มอุ้ยมันไม่ได้โดนนะครับ อะไรกัน เออ โอ้ทุกคน ปามีดชั่วชั่ว ปามีดชั่วชั่วอุ้ยมันก็มี มันฆ่าผมตายเลยโอ้โหมันก็ตายเหมือนกันนะครับมันโดนเพื่อนอีกคนหนึ่งฆ่านะครับโอ้โห แรงขัดส้วมนะครับ น่าจะปาแล้วก็คนน่าจะเดินช้าขึ้นแล้วเปล่า นี่ไง นี่ไง อุปาปาอุปาอุปา ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปาปา เออโอ้ยทุกคนตายแล้ว ไอ้นี่นี่โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปาปาโอ้โห จะก็ตายดิครับเหลืออะไรโอ้โห เฮ้ย Miss Imposter ซึงตึงตึงซึงตึงตึงโอ้โหอันนี้น่าจะโกง ชิงนี่ไง มันล็อกเป้านะครับ อืมเราต้องเข้าไปใกล้ๆหลบค่ะหลบค่ะ อุ้ยอุ้ยอุกกาบาตทุกคนอู้เกือบอุ้ย มันช่วยผมฆ่านะครับเมื่อกี้โอ้โหถือว่า thank you very much มาก โอ้วันนี้ท่าปืนนะครับก็จะยิงปืน ปิ้ว ปิ้วโอเค ค่ายนี้ ชึงชึง ชึงโอ้โหไม่รู้แหละกูไม่รู้แหละว่าฟันฟันใครกูฟันมั่วโอ้โหกูตาย โอ้ยตายแล้ว พลังลมหายใจเฮ้ยลมหายใจสามารถเคลื่อนที่ได้ แล้วก็ ยิงไปข้างหน้าเพื่ออันนี้เป็นปืนแช่แข็งนะครับ อืม ดาบพินไหมอ่ะดาบพินหน่อยไหมอ่ะ อ้าวมายืนแอคอะไรครับมายืนแอคอะไรโอ้เอื้อเอื้อมันจับผมเวียง เต้นไปเต้นไปหนึ่งโจ๊ะเต้นไปหนึ่งโจ๊ะไอ้น้องนี่ double kill เออไม่ใช่ one kill นี่ไง มึงเต้นแน่มึงเต้นแน่มึงโอ้โห จบเกมพอดีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปหรือว่าช่วงแถมนั่นเองนะครับที่ผมจะแปะไว้ให้คลิปมันมีความยาวนะครับพอเหมาะนะครับ ที่จะ ได้แจ้งเตือนไปถึงทั่ว บุคคลเลยนะครับทั่วคนละมั้งนะครับ มันน่าจะใช่ละ <laughs> โอเค วันนี้ วันนี้หรือว่าช่วงนี้นะครับ จะไม่มีการตัดต่อเลยนะครับโอเคมา คือผมจะบอกว่าผมมีข่าวร้ายมาบอกครับ ช่องของผมเนี่ยครับนี่ครับที่ผมเคยบอกว่า ผู้ติดตามใกล้จะห้าสิบแล้ว ผมจะสามารถไลฟ์สดได้ ถ้าครบห้าสิบจะสามารถไลฟ์สดได้แต่ว่าไม่ใช่ครับ ผมจะกดรูปบวกนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ คุณสมบัติช่องคุณคุณไม่มีคุณสมบัติ ตามข้อกำหนด ของการได้รับสิทธิ์อัปเดตแล้ว ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ช่วงนี้จะจริงจังหน่อยนะครับ นี่ครับ มีผู้ติดตามอย่างน้อยห้าสิบคน พวกนี้การยืนยันช่องการอะไร พวกนี้ผมมีหมดเลยนะครับแต่ข้อสุดท้ายผมน่าจะไม่มีนะครับใช้อุปกรณ์ Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปผมน่าจะไม่ ได้ใช้ Android ห้าจุดศูนย์ นะครับโอ้ย แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับทำไมมันไม่ให้ผมไลฟ์สดนะ แล้วผมก็จะมาโปรโมทอีกช่องหนึ่งของผมนะครับ ช่องนี้นะครับช่องทีชาชาแนลนะครับ ที่แรกผมจะจะย้ายจากช่องนั้นมาช่องนี้นะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพากลับไปดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เอ่อเกี่ยวกับนะครับ นี่ครับเขาร่วมวันที่สิบห้า ธันวาสองพันยี่สิบ แล้วทำไมรู้ไหมครับ ผมลงคลิปตอน สองพัน ยี่สิบสอง ผมก็เลยอยากเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอยากให้ เวลา เวลากำเนิดช่องกับเวลาที่ผมลงคลิปแรกของ ช่องเนี่ยให้มันตรงกันนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ช่องนี้ครับช่อง ช่องนี้นะครับ จะเป็นวัน เออ จะเป็นอันสำรองนะครับ ของผมนะครับ โอ้ลงคลิปน้อยมากเลยนะครับ แต่ว่าก็มียอดดูเยอะมาก ฝากไปกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ตอนตอนตอนนี้เป็นช่วงแถม ลากันไปก่อนพร้อมกับช่วงแถมครับ สวัสดีครับ